จะเป็นยังไง ถ้าวันหนึ่งคุณติดอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดิน ที่ไม่มีทางออก และทุกครั้งที่คุณเดินไปข้างหน้า ทุกอย่างก็วนกลับมาที่เดิมอีกครั้ง นี่คือ Exit 8 เกมญี่ปุ่นแนว Psychological Horror ที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่หลอนถึงขั้วหัวใจ คุณตื่นขึ้นมาในสถานีใต้ดินเงียบสงัดแห่งหนึ่ง ทางเดินยาวโล่ง มีแสงไฟสลัวจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ ข้างผนังมีป้ายเขียนว่า Exit 8 ทางออกหมายเลขแปด คุณเริ่มเดินไปตามทาง แต่พอเดินสุดทาง กลับพบว่ามันวนกลับมาที่จุดเดิม เหมือนคุณติดอยู่ในลูปของเวลา เดินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพ้น ระหว่างเดิน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเล็กๆ บางครั้งหลอดไฟจะกระพริบ โปสเตอร์บนผนังจะเปลี่ยน หรือเงาของใครบางคนจะปรากฏขึ้นแวบหนึ่ง เกมจะเตือนคุณว่า ถ้ามีอะไรผิดไป อย่าเดินต่อ ให้หันกลับทันที และนั่นคือกลไกหลักของเกม คุณต้องคอยจับผิดสิ่งที่เปลี่ยนไปในทางเดิน ถ้าทุกอย่างเหมือนเดิม ให้เดินต่อ แต่ถ้ามีบางอย่างผิดปกติ ต้องเดินย้อนกลับทันที เพราะถ้าคุณเดินผ่านความผิดปกติไป คุณจะถูกดูดเข้าไปในความมืด เสียงหายใจหนักๆดังขึ้น และเกมจะรีเซ็ตพาคุณกลับมาจุดเริ่มต้นอีกครั้ง บางครั้งความผิดปกติอาจเป็นแค่โปสเตอร์ที่หายไป หรือป้ายไฟที่กลับด้าน แต่บางครั้งมันอาจเป็นคนแปลกหน้าที่ยืนอยู่ปลายทาง หันหน้ามามองคุณนิ่งๆ และถ้าคุณเดินเข้าไปใกล้เมื่อไม่ควร นั่นคือจุดจบของคุณ เกมนี้ไม่มีศัตรู ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเลือด แต่ความเงียบและความซ้ำซากนี่แหละ ที่กัดกินความรู้สึกของผู้เล่นอย่างช้าๆ จนคุณเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่เห็นอยู่มันจริงหรือเราคิดไปเอง จนกระทั่งคุณเริ่มจำความเปลี่ยนแปลงได้ เริ่มสังเกตได้ไวขึ้น และเมื่อคุณผ่านลูปสุดท้ายได้อย่างถูกต้อง ประตูทางออกหมายเลขแปดก็จะปรากฏตรงหน้า คุณก้าวออกจากทางเดิน และแสงสว่างจากโลกภายนอก ค่อยๆสาดเข้ามา เสียงประกาศในสถานีดังขึ้นเบาๆ ขอบคุณที่ใช้บริการ ขอให้โชคดี และประตูปิดลง และความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง หรือบางทีนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของลูปใหม่ก็ได้ ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนแนวลูปเวลาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเกมต่อไป